เรื่องเล่าคนดัง เจาะลึกให้คุณมาดู ทุกเรื่องที่คุณอยากรู้ รวม
เรื่องเล่าคนดังช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย จะข้าวหรือข้าวโพดก็ต้องการปุ๋ยตรากระต่าย เจียไตรับประกันคุณภาพ
แฟนทีวี
ผู้ชมครับวันนี้ทางรายการครับได้รับเกียรตินะครับจากศิลปินชื่อดังก้องฟ้าในเมืองไทยของเราครับที่ให้เกียรติกับรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับผมขอแนะนำตั้งแต่ศิลปินที่อยู่ด้านข้างขวาของผมนะครับนายสนครับสวัสดีครับคุณสนครับแช่มแช่มลำนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อาจารย์โกไข่นั่นเองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับโกไข่ครับ
ตามปกติเนี่ยใช่ไหมเวลาเราไปงานแต่งงาน
ครับ
เราก็จะมีบอร์ดคัทเอาท์ฉลองครบรอบนะครับบ้านใหม่ก็ต้องถงเขียนอะไรนะครับแต่มันธรรมดาไปนะครับสำหรับแฟนทีวีโดยเฉพาะในรายการเรื่องเล่าคนดังเราเลยให้คนมาช่วยกันแต่งกลอนกันดีกว่า
อ่า อ๋อ
นะครับมีศิลปินหลายท่านครับได้แต่งกลอนเอาไว้นะครับเริ่มต้นจากพี่นางสิริพร
ครับ เท่าที่อ่านดูเนี่ยบางท่านจะต่อเกินไปด้วยนะฮะคือเลยชายคาออกไปนะฮะตอนนี้
ขอ นะครับ ครับต้องขอฝากความหวังไว้กับทั้งสามท่านครับช่วยกันแต่งคนละคนละท่อนแล้วกัน
ครับ อยู่ไหนใกล้ไกลให้เรามีกันและกัน
อ่ะ เลือกเลยฮะ
เธอกับฉัน
ฉัน ฉันและเธอ
เดี๋ยวสิ
เธอกับฉันวันนั้นและวันนี้
ถึงวันนี้วันนั้นถึงวันนี้ไง
อ่ะ
แล้วตกลงวันไหนครับ
วันนี้วันที่มันครบห้าปีนี่ไง
ยากไม่ยากเธอกับฉันวันนั้นถึงวันนี้เอ้าชัดเจนโอเคได้
อ่า
มีแต่ความรักความผูกพันตลอดไป สมองอะคือไอ้คนไอ้คนที่อยู่ข้างหลังมันจะต่อยังไง
อ่ามาละมาละ
เริ่มแล้ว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 
องค์ลงละองค์ลงละ
เขียนกลอนแค่นี้ต้องใช้องค์ลงด้วยเหรอ
มาละ
ใจและใจ
ผูกไว้
แฟนทีวีเอ้ย
แล้วใครจะมาต่อคราวนี้
จบอย่างนี้แล้ว
ไม่คิดแล้วขนาดไอ้ตลอดไปมันไม่คิดว่ามันต่อยังไง
มันทำไมต้องเรียนแบบด้วยนี่มีความผูกเขาผูกแล้วผูกแล้วผูกแล้วผูก
ผูกพัน
อ่า
แล้ว
ผูกพันนะตลอดไป
ใจและใจ
ผูกอีกมันถูกที่ไหนมาผูกผูกสองรอบลงไปด้วยผูกเรียนเนี่ยผูกสองรอบ
เรียน
อยากจะให้มันแน่นต้องผูกหลายรอบ
อ่า
ใจและใจผูกไว้แฟนทีวีเอ้ย
อ่า
ครับ คำเตือนนะครับ
สร้างสรรค์มากๆสร้างสรรค์มากๆ
มีคำเตือนครับสำหรับน้องๆหนูๆที่ชมรายการอยู่ครับอย่าทำตามนะครับมันผิดครับก่อน แต่เอามันเขาว่านะครับก็สุดท้ายก็ต้องบอกขอบคุณทั้งสามท่านนะฮะที่มาบอกเล่าเรื่องราวความรู้สึกความในใจแล้วก็มาเขียนกลอนบอกบอกให้เราได้ฟังกันนะครับว่าคราวหน้าในปีต่อไปเราคงไม่ให้ไม่ให้สามท่านเขียนอีกแล้วล่ะจริงๆขอบใจมากขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ย่างเข้าสู่ปีที่หก
ไปเก็บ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 ตอนนี้ครับผมมาอยู่กับอีกหนึ่ง
สอง
สองเออหนึ่งสองก็เป็นสองศิลปินนะครับนะฮะที่เปิดตัวกันอย่างเปิดเผยนะครับก็ดีใจด้วยครับนะที่ทั้งคู่ก็เปิดเผยกันสักทีหนึ่งนะครับให้โลกได้รับรู้กัน
ครับ
ครับผม
นะครับพี่แสนนากากับเดวิดอินดีนะฮะ
เป็นเพื่อนกันครับพี่ต้น
สวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะนะครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เปิดเขาว่าเปิดเผยก็คือก็เปิดเผยว่าเป็นเราเป็นเพื่อนกันสองคนนี้แฟนทีวีห้าปีให้อะไรกับแสนนากาบ้างครับ
ครับผม ให้คน ทั่วโลกรู้จักผมผมว่านี่เพลงผมแสนนากา
โอ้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 โทษนะ
คือให้รู้จักว่านี่เป็นเพลงของนากาแฟนทีวีให้
ครับ
ให้ทั้งให้ทั้งกำลังใจให้ทั้งความอบอุ่นแล้วก็ให้ทั้งคนที่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไปให้เยอะเดี๋ยวผมหมดให้เดี๋ยวไม่ให้
ดูอยู่ต่างประเทศ ครับให้ทุกอย่างครับก็คือภาพเราออกมาเขารู้จัก
ครับ
ครับ
ทั่วประเทศทั่วโลกครับ
นะครับ อืมนะครับนะฮะบ้านรถ
ครับ
นะครับ
ครับ
ที่ดิน
ตอนนี้ก็ครับมีแล้วครับ
ทองคำ ครับ
ตอนตอนนี้ก็กำลังจะโดนยึดแล้วครับ ไม่ใช่ครับครับผมพี่ต้นครับคือให้ทุกอย่าง
ก็ให้ทุกอย่าง
ทุกอย่างครับ
เออนะครับแล้วสำหรับคำถามคำถามเดียวกับเดวิดนะฮะ
ครับผม
ให้อะไรกับเดวิดบ้างห้าปี
ให้เหมือนพี่แสนเลย
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยก็
คุณลอกมาคุณคุณเพิ่มก็อ่ะขอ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 เพิ่มสักนิดนึงได้ไหม
ครับ ก็ <laughs> จริงๆผมน่าจะให้ผมก่อนนะเมื่อกี้ จริงๆก็จริงๆมันเยอะมากนะฮะผมจริงๆผมก็ฐานะน้องใหม่หลายปีแล้วล่ะถือว่าหลายปีอยู่ที่จริงๆเข้ามาอยู่กับแกรมมี่โกลด์นะฮะแล้วก็แล้วก็แฟนทีวีนะครับก็อย่างน้อยก็ให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนเพลงหลายๆคนได้รู้จักเรามากขึ้นให้ผมได้ร้องเพลงคู่พี่แสนกับแก๊งปากซอย
ครับ แล้วให้ผมได้ร้องเพลง
ครับ
นะฮะใช่ครับแล้ว
คุณเดวิด
ครับ
ก็เป็นที่รู้จักของแฟนเพลง
แกงปลาซอย
กับแฟนทีวีใช่ครับแล้วก็ที่แน่ก็คือ ให้เราร่วมรู้สึกกับการเดินทางคอนเสิร์ต
ครับ
แฟนทีวีด้วยสัญจรหลายๆที่ที่ผมได้ไปมีความสุขมากๆกับพี่น้องชาวไทยหลายๆจังหวัดนะฮะครับผมจริงๆอีกหลายอย่างมาก
ครับ อืม อืม
เก็บไว้ก่อนให้แค่นี้พอก่อนเดี๋ยวคนอื่นไม่มี
นั่นคือสิ่งที่พูดออกมาจากใจนะฮะน้องน้องฮะเอ่อขอขอขอเขาเขามองไม่เห็นนะมอง
ครับ
อันนี้ใครฮะเปิดประตูใครเอาเข้ามา
มองไม่ชัด อ๋อเป็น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  prop ครับเป็นเป็นฝ่ายฝ่าย prop ของเรานะครับคืออย่างนี้
ครับผม
เราไปพวกงานเฉลิมฉลองต่างๆเขาก็มักจะมีพวกอะไรนะคัทเอาท์บอร์ดแล้วให้เขียนขอแสดงความยินดีในโอกาสอะไรก็ว่ากันไป
ครับ ครับ
ซึ่งเราอยากจะทำอย่างนั้นบ้างแต่มันดูแบบธรรมดาจนเกินไปเราก็บอกว่าอย่างนี้ดีกว่าเราแต่งมาเป็นกลอนเลยนะครับมีนักร้องหลายท่านนะฮะได้ร่วมกันแต่งกลอนออกมานะครับ อันนี้แชมแชมลามแล้วก็อันนี้
คุณอะไรนะคุณสันอะไรสันอะไรนะ
อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
สันอ๋อสน
อ๋อ
เออ
สนสน
อ๋อ
สนสนนะครับ
ผมหาอยู่เมื่อกี้เนี่ยผมหาอยู่ไอ้คนที่เขียนสุดท้ายคนอื่นไม่เท่าไหร่ละอ่านแล้วมันยังเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ เขา เขาทิ้งท้ายครับนะฮะใจและใจผูกไว้แฟนทีวีเอ่ยนะครับ
ผูกไว้ แฟนทีวีเอ่ย แล้วจะต่อกันยังไงล่ะ
นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นหน้าที่ของทั้งคู่ที่จะต้องร่วมกันแต่งกันต่อโดยผมจะมีปากกาอยู่สองด้ามช่วยกันแต่งอ่ะหรือว่าจะเขียนคนละประโยคเชิญเอาเอาไปอย่างอ่าได้
อ๋อ ถ้างั้นเราก็ เอาผมประโยคนึงแล้วกันนะ ไหนๆคุณสนก็เอ่ยมาแล้วนะ
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ผมจะทำให้พี่แสน
ต่อท้ายด้วยเอ่ย
สระเอยสระเอย
แต่ละเอ่ยเดี๋ยวผมไปพี่แสนไปง่ายๆ
อ่า
อ่า
ผมไม่ได้แกล้งพี่แสนนะ
อ่ะเดเอ่อเดวิดอ่านว่า
ไม่นิ่งเฉยปีหน้ามาใหม่ไวจริงๆ คนนี้แต่งไม่ค่อยเก่งเชื่อผมตายตาย
ไม่นิ่งเฉยปีหน้ามาใหม่ไวจริงๆสะเดวยิ่งสุดยอดจริงแฟนทีวีจ๋า
อ่า
นากาเอ้ยนากาเอ้ย
เอ้ยไม่เอาเอ้ยแข็งมากเลยเอ้ยไม่เอาเอ้ยมีแล้วนะ
เอา เอาเอ้ยเอ้ยนากาเอ้ย
เออ
เออใครมาต่อที่หลังเอ้ยเอาสิเอ้ย
ถือว่าเป็นของขวัญที่เราจะมอบให้กับผู้บริหารของช่องแฟนทีวีเขาคงจะมีความสุขใจครับที่เขาได้อ่านข้อความดีๆจากเหล่าศิลปินที่มอบให้ด้วยใจเขียนกันด้วยความจริงใจนะครับก็น้ำตาจะไหลครับแทนผู้บริหารของช่องแฟนทีวีมากๆขอบคุณทั้งสองท่าน ที่ให้เกียรติกับรายการครับนะฮะ
ครับ
ขอบคุณมากครับทั้งสองท่านครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีฮะ เอาละครับตอนนี้นะครับเรามาอยู่ข้างๆกับต่ายอรไทยเรียบร้อยนะครับห้าปีของแฟนทีวีให้อะไรกับต่ายอรไทยบ้างครับ
ห้าปีใช่ไหมคะ อันดับแรกเลยคือขอบคุณแฟนทีวีนะคะที่เป็นสื่อกลางในการนำเสนอบทเพลงของต่ายให้กับแฟนเพลงได้ได้รับชมแล้วก็รับฟังมาตลอด
อือฮึ
แล้วก็ คือไม่ใช่แค่บทเพลงในอัลบั้มเท่านั้นยังมีแบบ เรื่องราวอื่นๆ เรื่องราวที่มันแตกต่างไปจากอัลบั้มหมายถึงว่ามุมมองการใช้ชีวิตอะไรอย่างอื่นที่แบบ มีในหลากหลายรายการที่ทำให้ต่ายได้ได้มีได้มีโอกาสไปออกรายการ
อืม อืม
ไม่ใช่เพียงแค่ว่าช่วงห้าหกโมงเย็นต้องไปโปรโมทอัลบั้มไม่ใช่แค่นั้นยังมีรายการอื่นๆที่ทำให้แฟนเพลงได้เห็นคือ
อืม
ได้เห็นทั้งมุมของต่ายในอีกมุมอื่นๆที่ไม่ใช่
อืม
การทำงาน
อืมไม่ใช่แค่แบบเราร้องเพลงได้เห็น
ใช่ไม่ใช่แค่การร้องเพลงแล้วก็
อีกหลายๆอย่าง
ค่ะ อันนี้คือให้แล้วก็ ให้ต่ายได้มีโอกาสได้ได้ได้เจอกับพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงด้วยและยิ่งกิจกรรมแบบนี้ห้าปีแล้วที่เราได้มีโอกาสมามาร่วมกิจกรรมกันแบบ
ครับ
ใกล้ชิดกันแบบนี้
ครับ
นะคะแล้วก็ทำให้ เรามีมิตรภาพแล้วก็มีความทรงจำแล้วก็มีความประทับใจที่ผ่านมาไม่รู้กี่ปีเราก็อยากจะให้มีแบบนี้อีก
อืม
ค่ะแฟนทีวีให้หลายอย่างมาก
นั่นคือความรู้สึกของของต่าย
ใช่ค่ะ
ที่มีต่อแฟนทีวีนะสำหรับห้าปีที่ที่เราได้สนุกสนานด้วยกันมานะครับวันนี้เนี่ย ครบรอบ ห้า ปีแฟนทีวีก็มีจัดกิจกรรมกันอย่างมากมายเหลือเกินนะครับในส่วนของพี่เองเนี่ยนะคืออย่างนี้ตามปกติเนี่ยเราไปร่วมงานนะฮะฉลองครบรอบอะไรเงี้ยงานแต่งงานหรืออะไรก็ตามทีเขามักจะมีการเขียนอวยพรใช่ไหมซึ่งพี่ว่ามันธรรมดามากนะครับจะเขียนอะไรก็ได้เราก็เลยให้ศิลปินของเราเนี่ยช่วยกันแต่งกลอน นะครับซึ่งก็จะมีอยู่หลายคนมากน่าสนุกเหลือเกินครับนะฮะนี่ไล่มาหลายคนแล้วนะแสนอากาทิ้งท้ายว่า สะแดวยิ่ง สุดยอดจริงแฟนทีวีจ๋าแสนนากาเอ๋ย
แซ่บ เอ่ย
นะครับอันนี้ต้องเป็นหน้าที่ของต่ายอรไทยแล้วครับหลังจากที่เรารู้จักกับเธอครับในทางการเป็นนักร้องคราวนี้เราจะมารู้จักเธอครับในอีกหนึ่งบทบาทนะครับกับคุณครูสอนภาษาไทยครับ
โอ้โห
นะครับลองดูครับต่ายฮะอ่ะพี่เตรียมปากกามาเรียบร้อยแล้ว
ตายแล้ว กลัวจะไม่เป็นกร แบบคล้องจองอะสิคะพี่กลัวจะเป็นกรพาไป
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเพราะว่ามัน
ไปเรื่อย
นอกนอกลู่นอกทางมาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแล้วเนี่ย ตายเขียนว่า
มีแฟนมีเพื่อนมีเราต่ายอรไทยอยู่ในใจเสมอ
เอาล่ะครับเธอขึ้นประโยคใหม่เลยนั่นคือสิ่งที่เธอแต่งให้เราในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับต่ายครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ผมมาอยู่กับรัชนกศรีโลพันธ์นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มาร่วมงานกับเราครับห้าปีของแฟนทีวีให้อะไรกับรัชนกศรีโลพันธ์บ้างครับ
แฟนทีวีเนี่ยอยู่มา ห้า ปีให้โอกาสและให้สิ่งดีๆกับนกมากมาย
อือฮึ
นกว่าเปรียบไปแล้วแฟนทีวีเหมือนครอบครัวหนึ่ง ไม่ได้ดูแลพี่น้องศิลปินนักร้องหรือแม้กระทั่งตัวนกเพียงแค่ การโฆษณาเบื้องหน้า มีกำลังใจมีความใส่ใจมีความห่วงใยให้กันเสมอ
อืม
ตั้งแต่โดยเฉพาะนกเนี่ยตั้งแต่ไม่ได้ออกอัลบั้มใหม่คือตอนนั้นทิ้งช่วงห่างก่อนจะถึงฝนตกในทะเลพี่น้องทุกคนคอยถามด้วยความห่วงใย
อืม อืม
ใส่ใจแล้วก็มีกำลังใจที่ดีให้ตลอดเพราะฉะนั้นนกว่าทั้งหน้าไมค์และหลังไมค์เราเป็นกำลังใจที่ดีต่อกันแล้วก็เป็นโอกาสเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่สนับสนุนถ้าใครสักคนหนึ่งคิดจะเป็นศิลปินมีบ้านหลังนี้เป็นบ้านอันแสนอบอุ่นที่ผลักดันให้คุณได้รับโอกาสและก็สิ่งดีๆอีกมากมายค่ะ
ครับ นั่นคือความรู้สึกของเรานะ
ใช่ค่ะ
นะครับในโอกาสครบรอบของแฟนทีวีกับห้าปีนะครับของแฟนทีวีครับ เอ่อพี่มีกลอนที่ถูกแต่งขึ้นมาจากเหล่าบรรดาศิลปินจากแกรมมี่โกลด์
พี่ต้นหนูได้ยินข่าวมาว่ากลอนของพี่เป็นกลอนปราบเซียนด้วยนะ
ครับ ครับเอ่อเขาจะมีกลอนแปดนะฮะอันนี้กลอนสิบ
ค่ะ กลอนสิ
นะฮะฉะนั้นเนี่ยฟรีสไตล์ครับกับรัชนกศรีโลพันธ์กับบทกลอนต่างๆที่ถูกถ่ายทอดโดยศิลปินจากแกรมมี่โกลด์นะครับ
อ่า อันนี้นกต่อพี่ต่ายนะคะพี่ต่ายเขียนว่ามีแฟนมีเพื่อนมีเราต่ายอรทัยอยู่ในใจเสมอ
จ้ะ ฮะ
นกต่อเป็นรัชนกเป็นอีกคนได้พบเจอรักอบอุ่นเลิศเลอจากแฟนทีวีอ่า
เอาล่ะครับ
ทีนี้คนอื่นจะขึ้นจะลงยังไงก็
นก พี่ว่านกต่อได้จบเลยครับนะฮะจบท่อนอีกแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวคงต้องมีการเริ่มท่อนใหม่กันอีกแล้ว
ให้ให้โอกาสกับคนใหม่ได้เริ่มต้นอีก
สนุกดีสนุกดีนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เหล่าศิลปินก็ร่วมกันเขียนกันนะครับนะฮะเดี๋ยวก็ พี่ว่าเดี๋ยวไอ้ป้ายคัทเอาท์บอร์ดเนี่ยนะฮะก็คงจะมาแปะไว้ที่ออฟฟิศของแฟนทีวีแน่ๆวันนี้ขอบคุณมากๆรัชนกศรีโลพันธ์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรามาพบกับ หนึ่งหนุ่มกับสองสาวนะครับเราจะเห็นหน้าเห็นตากันพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ตลอดเพราะว่าเธอและเขามีอัลบั้มนะฮะด้วยกันนะครับก็คือสอนสินชัยดอกอ้อทุ่งทองและก้านตองทุ่งเงินด้วยนะครับห้าปีของแฟนทีวีให้อะไรกับสอนสินชัยบ้างครับ
ให้หน้าที่การงานกับสอนสินชัยให้ความสุขกับพี่น้องแฟนๆอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็ให้กิจกรรมหลายๆอย่างหลายปีแล้วด้วยที่สอนมาอยู่กับ แกรมมี่โกลด์นะครับแล้วก็มีสื่อทางแฟนทีวีนะครับมีมีอะไรที่แบบดีๆมอบให้กับสอนอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
อ่ะดอกอ้อล่ะครับ
ได้ให้ความอบอุ่นนะคะพี่ๆทีมงานนะคะน่ารักกันทุกๆคนนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งโปรดิวเซอร์ไม่ว่าจะเป็นทั้งพิธีกรทุกๆท่านเลยอะค่ะให้ความอบอุ่นให้ความสุขแล้วก็ที่สำคัญมอบสิ่งดีๆให้กับพวกเราได้ให้พวกเราได้ออกทีวีทั้งๆพวกเราแต่ก่อนได้อยู่บ้านนอกแต่ตอนนี้แกรมมี่โกลด์มีช่องแฟนทีวีแล้วนั่นก็คือได้มาห้าปีแล้วห้าปีห้าให้ห้าอบอุ่นแต่ดอกอ้อได้จากแฟนทีวีนี่มากล้นจริงๆนะคะ
ครับ
ต้องขอบคุณจริงๆกับแฟนทีวีให้อะไรอันดับแรกเลยกันเราคิดว่าให้โอกาสนะคะให้โอกาสพวกเราทั้งหมดของศิลปินที่มีโอกาสได้เหมือนกับเป็นสื่อกลางให้พวกเราได้ถ่ายทอดถ่ายทอดความเป็นตัวตนของเราไม่ว่าจะเป็นทุกๆด้านเพราะฉะนั้นก็คือต้องขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณทีมงานทุกๆคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆขอบคุณบริษัทแกรมมี่โกลด์ที่มีช่องดีๆให้พวกเราได้ได้มี
ครับ
ได้ออกสื่อ
กิจกรรมดีๆได้ทำกันแล้วก็ได้มอบให้กับน้องๆประชาชนทุกๆคนได้ดูกันเพราะฉะนั้นต้อง
ใช่
ให้พี่ๆทุกคนมีความสุขมากๆค่ะห้าปีห้าให้นี้ค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับนะฮะทั้งสามท่านนะฮะผมก็มี คำกลอนดีๆจากเหล่าบรรดาศิลปินของแกรมมี่โกลด์ที่เขาช่วยกันร้อยเรียงถ้อยคำออกมาได้อย่างสละสลวย
ค่ะ ค่ะ
มั้งนะฮะมั้งนะฮะเพราะว่าแต่ละคนก็จะมีแนวทางของตัวเองรัชนกศรีโลพันธ์ทิ้งท้ายว่ารัชนกเป็นอีกคนได้พบเจอรักอบอุ่นเลิศเลอจากแฟนทีวี
อ๋อเดี๋ยวเราเอาต่อก็คือว่า รัก
ความสุข
ไม่มีวันสิ้นสุด
แล้วแต่เอางี้ดีกว่าพี่ว่านะ
ความสุขความผูกพันมีการให้มีให้กันตลอดไป
อ่าอ่าตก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 ลงกันให้ดีลงให้ดี
ความผูกความสุขความผูกพัน
มีให้กัน
ไม่มีวันสิ้นสุด
มีให้กันตลอด
ความรักความผูกพันไม่มีวันสิ้นสุด
ต่อความรัก
ความรักความผูกพัน
ความสุขความรักความสุขความรักความผูกพันให้กันตลอดไป
ไม่มีวันสิ้นสุด
ได้แต่งออกมานะฮะความสุขความรักความผูกพันที่เป็นรางวัลมอบให้กันไม่มีวันสิ้นสุด ขอบคุณมากทั้งสามท่านนะฮะสอนดอกอ้อก้านตองขอบคุณมากครับ
ผมพี่ต้นครับ
มีแค่นี้เหรอคะ
จะจบแล้วมีอยู่แค่นี้จ้ะ
และตอนนี้นิกก็ตามติดสาวเปาวลีพรพิมลมาถึงหลังเวที ปีนี้ก็เป็นปีที่ ห้า แล้ว
ใช่แล้วเราก็
ของแฟนทีวีของเรา
ใช่ปีที่ห้าแล้วแล้วเปานี่ก็ติดตามตั้งแต่ปีแรกมาจนปีที่ห้าเลยนะ
เหมือนกับเติบโตมาด้วยกัน
ใช่พร้อมกันห้าปี
ใช่ไหม เติบโตมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นมาถึง ห้า ปีกับแฟนทีวีแล้วเนี่ยในความรู้สึกของเมารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันไวอะค่ะ เพราะว่า
อืม
หนูกับแฟนทีวีคือเหมือนเติบโตมาพร้อมๆกัน เพราะว่าตั้งแต่ความหมายคว้าแชมป์ปีแรกใช่ไหมคะ ก็เหมือนแบบเราได้ได้มีโอกาสดูตอนที่ on air วันแรกเปิดสถานีที่กำลังเปิดเพลงเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนจนมีแบบว่ากิจกรรมเข้ามาเข้ามามีรายการต่างๆเข้ามาเยอะขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วแบบเออมันรู้สึกว่า หุ้ยทำไมเราตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่ห้าเนี่ยมันรวดเร็วจริงๆรู้สึกว่า
รู้สึกว่าเราโตขึ้นไหม หรือว่าเรายังคงสดใสเหมือนเดิม
เท่าเดิม <laughs> เราก็เหมือนเดิม แต่ว่ามันมีอะไรที่เพิ่มขึ้น
อืม
คือมันมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้น
อ่า
มีรายการเพิ่มขึ้น ม
เออี มีศิลปินมี
มีศิลปินเพิ่มขึ้น
มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเพิ่มขึ้น่
ใช คือมันมีอะไรตรงนี้ที่เพิ่มขึ้น มันทำให้ยิ่งยิ่งโตยิ่งอบอุ่นนะ
อืมก็ถึงณตอนนี้แล้วเนี่ยถือว่าแฟนทีวีของเราให้อะไรกับเราบ้าง
คือต้องบอกว่าให้หลายอย่างมากเลยนะคะ อย่างแรกคือให้โอกาส เพราะว่าเปาก็ถือว่าเติบโตแล้วก็ได้มีโอกาสมาจากช่องแฟนทีวีในรายการความไม่ค่อยแชมป์ทำให้แบบว่าพอได้พอได้ประสบความสำเร็จในในตรงนั้นเนี่ยทำให้โอกาสต่างๆเนี่ยก็เข้ามาเรื่อยๆ
อืม อ่า อืม
ถือว่าเป็นประตูแบบ เหมือนเป็นประตูก้าวแรกแล้วก็เปิดทางให้เปาได้มาเจอกับสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แฟนทีวีคือให้ประสบการณ์ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาเลย
อืม
เพราะว่าเอ่อมันคือการประกวดในช่องแฟนทีวีในความไม่คว้าแชมป์เนี่ยมันไม่เหมือนกับการประกวดที่อื่นเพราะว่า
อืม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 
ได้ให้เห็นเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นการอยู่หน้ากล้อง การ ที่มีครูเพลงมาสอนร้องเพลงในห้องอัดอะไรเงี้ยค่ะ คือมันเหมือนเป็นการเหมือนทำงานเลยอะมันไม่ใช่การประกวด
เหมือน คือเหมือนการทำงานจริงแต่ทุกคนได้เห็นภาพเราจริงทั้งหมด
ใช่ได้เห็นภาพเราซึ่งเราตอนนั้นคือเราก็เป็นผู้ประกวดคนหนึ่งที่ยังไม่มีใครรู้จักว่าเอ้ย
เราคือใคร
เราเราคือใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเอ่อให้ประสบการณ์มากๆเลยนะคะแล้วก็ให้โอกาสให้โอกาสที่เอ่อไม่ว่าเราจะเป็นแบบว่าเอ่อเด็กๆหรือว่าเป็นนักร้องแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือแฟนทีวีก็ให้โอกาสเราได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ๆอะไรเงี้ยทำให้เราเหมือนเหมือนได้ได้ฝึก
อืม
ประสบการณ์ไปด้วย ค่ะ
เต็มที่นะเปาเราเต็มที่มากแต่ว่ามาถึงณวันนี้แล้วเนี่ยนอกจากที่แฟนทีวีจะให้อะไรเปาแล้วเนี่ยแฟนทีวีของเราก็มีความสุขมากและที่สำคัญที่นิกาอยู่นี้นะคะอันนี้เป็นมันเหมือนกับเป็นน้ำลายยายสายอะค่ะพี่ต้นฝากเอาไว้
ค่ะ ฮะ <laughs> จริงเหรอ
คือใช่เพราะว่าพี่ต้นเขาติดภารกิจเยอะมากเขาต้องไปสัมภาษณ์หลายคนมากเพราะฉะนั้นเขาได้มอบสิ่งนี้ให้นิกมา
อืม ค่ะ ว้าว
ด้านในด้านในต้องบอกว่า
มอนเหรอ
ขอกลางนิดนึง โอ้โหใหญ่มากอะต้องเหนือกลางอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ได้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  รักกันไม่มีวันหยุด น่ารักสุดๆนะแฟนทีวี love love
Love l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 ove
ต้องบอกว่าที่แฟนทีวีให้อีกอย่างหนึ่งคือ
ว่า ให้อะไร
ให้เอ่อให้เปาได้มาพบกับแฟนๆด้วย
ว้ายังไงยังไงยังไงมีความรู้สึกไงบ้างที่ได้เจอแฟนๆวันนี้
อ่า ก็วันนี้นะคะ ต้องบอกว่าได้เจอกันตั้งแต่เปายังแบบประกวดยังไม่มีแฟนคลับอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือจนจนแบบว่าพอพอได้มีผลงานมีคนรู้จักมากขึ้น แล้วมันเหมือนแบบว่าจากเด็กธรรมดาคนหนึ่งทำให้ทำให้เป็นที่รู้จัก แล้วก็ทำให้มีคนที่ไม่รู้จักเนี่ยมามารักเรา
อืม
แล้วก็มาส่งเสริมเรามันมันปลื้มมากๆ ขอบคุณแฟนทีวี ขอบคุณแฟนๆนะที่มาวันนี้แล้วก็ที่ไม่ได้มาด้วย ขอบคุณทุกท่านค่ะ
ทุกวันนี้จากวันนั้นถึงวันนี้แฟนคลับของเปาเหนียวแน่นมากมีแต่จะเพิ่ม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 ขึ้นเรื่อยๆวันนี้เต็มที่มากขอบคุณเปาเป็นอย่างมาก
ค่ะ โอ้ยที่มา <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย
ตะวันร้อนแสงแดดอ่อนๆตะวันร้อนแสงแดดอ่อนๆหัวใจอาวรณ์พี่อยู่ทุกวันโอ้รักที่ช่างสร้างสรรค์
โอ้รักที่นางสร้างสรรค์
ให้เรารักกันรักกันตลอดไปให้เรา